ตอนเด็กๆคุณเคยดูเรื่อง อิคคิวซังไหมครับ แล้วคุณเคยเห็นมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งข้างๆท่านโชกุน เป็นเด็กผู้ชายหน้าตาดีคอยรับใช้อยู่ข้างๆ คุณเชื่อไหมว่าเด็กคนนั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ลูก ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาถือว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างดีนะในเรื่องแบบค่านิยมต่อเพศที่3เวลาเราเจอตุ๊ดหรือเกย์หรือกระเทยเนี่ยคนไทยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เท่ากัน 100% แต่ก็ยังเปิดกว้างมากกว่าเมืองนอกเยอะในเมืองที่นับถือคริสต์อิสลามเป็นหลักนะฮะต่อให้เขาแบบเปิดเสรีแล้วก็ตามเขาจะมีอารมณ์ที่แบบว่าแบ่งแยกมีความอะไรที่รู้สึกว่าพวกนี้น่าหมั่นไส้หรืออะไรเนี่ยมากกว่าเราอยู่บ้างแต่ว่าคุณคิดบ้างไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้มาตลอดหรือเปล่าเพศที่3เป็นเพศที่ถูกมองว่าแปลกหรือไม่ดีมาก่อนในประวัติศาสตร์หรือเปล่าแม้กระทั่งผู้ชายเนี่ยจะต้องชอบผู้หญิงจริงๆหรือเปล่ามันเป็นธรรมชาติของผู้ชายหรือเปล่าที่ต้องชอบผู้หญิงจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ถามหรอกเพราะว่าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเกินไปแต่อย่างที่ผมบอกว่าการศึกษาประวัติศาสตร์นั้นจะทำให้เราโรแมนติกน้อยลงถ้าเราดูย้อนไปนะฮะในประวัติศาสตร์หลายๆยุคหลายๆวัฒนธรรมผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงนะแล้วมันชอบอะไรผมจะขอยกตัวอย่างถึง วัฒนธรรมกรีกโบราณก่อนเวลาคุณดูรูปปั้นกรีกเวลาคุณดูรูปปั้นเฮอร์คิวลิส เวลาคุณดูรูปปั้นสวยๆทั้งหลายของกรีกพวกเทพบุตรกรีก คุณสังเกตไหมว่ามันจูเล็กเพราะอะไรรูปปั้นเหล่านั้นถึงได้จูเล็กสาเหตุก็คือชาวกรีกเนี่ยเป็นชนชาติแรกๆที่เริ่มมีวัฒนธรรมขึ้นมาจากความป่าเถื่อน แล้วชาวกรีกเนี่ยมองชนเผ่ารอบตัวเองว่าเป็นพวกป่าเถื่อนมีแต่เราอะที่ว่ามีอารยธรรมดังนั้นชาวกรีกก็จะมีความเชื่อที่แปลกๆหน่อยยิ่งทำอะไรที่ผิดจากสัญชาตญาณดั้งเดิมเนี่ยหรือความเป็นสัตว์เนี่ยจะยิ่งแบบมีความเจริญมากเท่านั้นแล้วอวัยวะไหนล่ะในตัวเราที่เหมือนสัตว์มากที่สุดถูกแล้วครับ มันก็คือจูนั่นเองจูเนี่ยเป็นอวัยวะที่ป่าเถื่อนที่สุดแปลกประหลาดที่สุดเหมือนกับเอเลี่ยนที่สุดแล้วในอวัยวะของคนเราทั้งหมดแล้วคนกรีกเนี่ยเชื่อว่าคนยิ่งจูโตยิ่งน่าเกลียดยิ่งน่าทุเรศยิ่งเหมือนสัตว์ป่าเถื่อนไม่สวยไม่ดีไม่มีอารยธรรมถ้าใครมีอารยธรรมใครฉลาดใครมี culture สูงมันต้องจูเล็กเท่านั้นพวกรูปปั้นอพอลโลรูปปั้นกรีกเฮอร์คิวลิสทั้งหลายก็เลยจูเล็กกันหมดเลยเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าสวยกันมากเอาแล้วผู้หญิงกรีกทำยังไงล่ะผู้หญิงกรีกก็ช่างแม่งสิใครสนผู้หญิงกันล่ะผู้ชายกรีกยุคนั้นเชื่อว่าความรักของหนุ่มสาวหรือความรักของผู้ชายผู้หญิงนั้นเป็นความรักของสัตว์ป่าแต่เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องของคนไม่เจริญเป็นเรื่องของเผ่าป่าเถื่อนที่แบบทำตัวเป็นสัตว์ป่าความรักของหนุ่มสาวเป็นความรักที่ปนเปื้อนไปด้วยสัญชาตญาณการสืบพันธุ์มันไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์ความรักที่บริสุทธิ์คือความรักที่พ้นจากเรื่องธรรมชาติคือความรักของหนุ่มกับหนุ่มเท่านั้นผู้ชายผู้หญิงรักกันเพราะธรรมชาติสั่งให้รักแต่ผู้ชายกับผู้ชายรักกันเพราะใจเรียกร้องสิ่งนี้แบ่งแยกความเจริญกับความป่าเถื่อนออกจากกันดังนั้นผู้ชายกรีกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไบผมพูดอย่างนี้เลยนะสาเหตุที่เป็นไบก็เพราะว่ามันก็ต้องมีเมียแหละไม่มีเมียจะมีลูกได้ไงแต่ว่ามีเมียก็มีไปเพื่อให้มันมีลูกอะมีไปเพื่อให้มันมีครอบครัวเป็นอย่างนั้นความรักที่แท้จริงของผู้ชายกรีกใช้กับใคร เขาจะให้กับเด็กหนุ่มๆ มันมีระบบที่เรียกว่าอาจารย์กับลูกศิษย์อยู่ ระบบนี้บอกว่าให้ผู้ชายที่แก่มีหนวดมีเคราแล้ว รับเด็กหนุ่มมาเป็นลูกศิษย์ตัวเอง สอนวิชาการต่อสู้ วิชาการยิงธนู วิชาการเล่นดนตรี วิชาการดีดพิณต่างๆ ให้วิชาต่างๆ ที่จะให้ตัวเองดำรงความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมให้ ผู้เป็นอาจารย์ จะร่วมเพศกับศิษย์ไปด้วย เขาเชื่อว่าน้ำเชื้อเนี่ยจะช่วยให้ศิษย์ฉลาดขึ้น อย่างไรก็ตาม การที่ผู้ชายกับผู้ชายร่วมเพศกันในยุคกรีกโบราณเนี่ยไม่ร่วมเพศกันเหมือนที่คนปัจจุบันคิด นั่นก็คือพวกเขาไม่ได้ร่วมเพศกันทางทวารหนัก เขาร่วมเพศกันยังไง มีนิทานอีสปเรื่องหนึ่งเล่าว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วซุสเนี่ยได้สร้างคนขึ้นมา ก็ใส่ทุกอย่างลงไปในมนุษย์แล้ว แต่ลืมใส่ความอายเข้าไปซุสก็เลยบอกว่าความอายเจ้าเอ๋ยเรียกความอายนะฮะเจ้าจงมาอยู่ในทวารหนักของคนแล้วกัน ความอายก็บอกว่าไม่เอา มันเหม็นไม่อยากอยู่ ซุสก็บอกมึงก็อยู่ๆไปเถอะ มันไม่มีที่อื่นอยู่แล้วเนี่ย ความอายก็บอกว่ามันเหม็นไม่อยากอยู่ ในสุดความอายก็ถูกซุสจับยัดเข้าไปในรูก้นของคน ความอายก็เลยพูดว่าเฮ้ ฉันอยู่ดีก็ได้นะ แต่ฉันจะออกจากคนทันทีเมื่อมีความรักสอดแทรกเข้ามา สิ่งนี้หมายถึงอะไร หมายความว่ามนุษย์จะสิ้นความอายเมื่อมีการร่วมเพศทางทวารหนัก แปลว่าคนนั้นนะไม่มีความอายแล้ว เพราะมันสกปรก เพราะมันอะไรก็ตามนะฮะ นั้นคนกรีกเขามีการร่วมเพศระหว่างชายชายกันยังไง วิธีทำเขาก็คือเขาจะให้มีการเอาไอ้อวัยวะเพศเนี่ยไปใส่ไว้ในโคนขา แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหนีบ แล้วก็ชักเข้าชักออกจนกระทั่งเสร็จกิจ นี่คือการร่วมเพศของชายชายในกรีกโบราณ ซึ่งเป็นความร่วมเพศที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะ ในยุคนั้นเนี่ยมองว่ามันสะอาด เพราะว่ามันไม่ใช่แบบความรักป่าเถื่อน เป็นของชั้นสูงด้วยซ้ำแล้วการร่วมเพศแบบชายหญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ป่าเถื่อนด้วยซ้ำย้ายไปที่เอเชียบ้าง ท่านเคยดูเรื่องอิคิวซัง ก็คงเคยเห็นว่าท่านโชกุนเนี่ยจะมีเด็กคนหนึ่งหน้าตาดีๆ นั่งอยู่ข้างๆ เด็กคนนั้นเนี่ยน่าจะไม่ใช่ลูก แล้วมันเป็นอะไรล่ะคำตอบมันเดายากหรือเปล่า ผมให้ท่านทาย 3 วินาที 3 2 1 ถูกแล้วครับ มันคือเมีย ในยุคโบราณชาวญี่ปุ่นก็มีวัฒนธรรมใกล้ๆกับกรีกโบราณ นั่นก็คือเขามีสิ่งที่เรียกว่าระบบวากาชูโด แปลว่าเส้นทางของเด็กหนุ่ม ในระบบนี้จะแบ่งผู้ชายเป็น2พวกหนึ่งก็คือพวกเนนจะเป็นชายแก่มีหนวดเป็นซามูไรผู้ยิ่งใหญ่อีกแล้ว อีกพวกก็คือพวกชิโกะก็คือเด็กน้อยใสๆแบ๊วๆน่ารักน่ารักตามระบบนี้ซามูไรที่เป็นเนนจะจะคอย สั่งสอนวิทยาการต่างๆให้กับชิโกะแบ๊วๆน่ารักดูแลอย่างดีรักใคร่กันบอกว่าความรักของเนนจะกับชิโกะเนี่ยลึกซึ้งมากกว่าความรักระหว่างเนนจะกับเมียอีกแต่เมียก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะมันเป็นวัฒนธรรมเนนจะจะสั่งสอนทั้งวิชายิงธนูฟันดาบต่อสู้ระเบียบบูชิโดของซามูไรชิโกะก็จะรับจารีตเหล่านั้นแล้วเติบโตขึ้นมาเป็นซามูไรที่ดีผู้แข็งแกร่งผู้ยึดมั่นในแนวทางบูชิโดแต่ในขณะเดียวกันเนนจะก็จะทำการ XX ชิโกะไปด้วยเป็นที่มาของนิยายวายมากมายในโลกนี้มันมีตำนานความรักอันยิ่งใหญ่ระหว่างชิโกะกับเนนจะก็คือความรักระหว่างโอดะโนบุนางะกับรันมารุที่เป็นชิโกะเวลาท่านดูในเกมก็จะเห็นว่ารันมารุเนี่ยจะแบ๊วๆใสๆตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อยจริงๆแล้วตามตำนานเนี่ยก็คือรันมารุเนี่ย เป็นชิโกะที่ภักดีต่อโนบุนางะมากๆ ถึงขนาดที่จะยอมตายไปด้วยกัน ความรักของรันมารุกับโนบุนางะเนี่ยจึงเป็นความรักในตำนาน เป็นตัวอย่างของความรักของลูกผู้ชาย ระหว่างซามูไรที่ยอดเยี่ยมกับซามูไรที่ยอดเยี่ยม เป็นความรักที่อยู่เหนือความรักชายหญิงทั้งปวง ซึ่งคนที่มาซาบซึ้งกับเรื่องความรักเนี้ยก็เป็นผู้ชายนั่นแหละ เพราะในยุคนั้นผู้ชายญี่ปุ่นที่เป็นซามูไรแล้วก็นับถือระบบนี้ก็มักจะเป็นไบ เมื่อกี้เราพูดถึงยุโรปก็แล้ว พูดถึงญี่ปุ่นก็แล้ว ผมขอข้ามแปซิฟิกไปพูดถึงอเมริกาบ้าง แต่อเมริกาในที่นี้เราจะพูดถึง Native American หรือชาวอินเดียนแดง จริงๆ แล้วมันมีการบอกว่าคำว่าอินเดียนแดงเนี่ยเป็นคำหยาบเพราะเป็นคำเหยียดผิว จริงๆ ต้องเรียกว่าชาวอเมริกันพื้นเมืองหรือ Native American ซึ่งผมก็เข้าใจสิ่งนี้ดีแต่ผมติดปากไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะติดปากไปแล้วบางทีเผลอพูด แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีในการพูด แต่เชื่อไหมว่าจริง ๆ แล้ว ชาวอเมริกันพื้นเมืองโบราณได้มีการแบ่งเพศของมนุษย์เอาไว้ถึง 5 เพศมีอะไรบ้าง อันดับที่ 1 ผู้ชาย ผู้ชายชาวอินเดียนแดงก็จะมีหน้าที่ขี่ม้าล่าสัตว์หาของป่าเอามาให้ลูกเมียกิน อันดับที่ 2 ผู้หญิง ผู้หญิงก็จะมีหน้าที่ดูแลกระโจมดูแลบ้านเรือนเลี้ยงลูกทำอาหาร ชาวอินเดียนแดงหลาย ๆ เผ่าเนี่ยมีวัฒนธรรมใกล้ ๆ กัน ก็คือเขาเชื่อว่ามันจะมีเพศที่ 3 4 5 ขึ้นมาอีก เพศที่ 3 ชื่อว่าอีเควควาโซอีเควควาโซคือผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิง ผู้ชายที่ไม่อยากจะขี่ม้าล่าสัตว์หาของป่าอะไรต่างๆ อยากจะแบบเย็บปักถักร้อยอยู่บ้านเลี้ยงลูก ก็เลือกเป็นผู้หญิงได้ทำไมอะก็คุณอยากเป็นผู้หญิงอะเพศที่ 4อินินีคาโซอินินีคาโซคือผู้หญิงที่อยากเป็นชาย คือผู้หญิงที่ไม่อยากจะเย็บปักถักร้อย ไม่อยากจะทำอาหาร อยากจะออกไปออกป่าล่าสัตว์เอาก็ทำไมคุณทำไม่ได้ ก็คุณออกป่าล่าสัตว์สิ และเพศที่ 5 เรียกว่าเฮมาเนหรือมี 2 เพศ ชาวอินเดียนแดงเชื่อว่าคนที่มี 2 เพศ หรือเป็นทั้งชายและหญิงในคนเดียวกันนั้น แปลว่าเขาเกิดมามี 2 วิญญาณ เป็นวิญญาณของชายและหญิงอยู่ในร่างเดียวกันทำให้มี 2 บุคลิก คนเหล่านี้จะถูกเรียกว่าคน 2 วิญญาณ หรือ Two Spirit เชื่อไหมว่าคนอินเดียนเนี่ยนับถือคนที่มี 2 วิญญาณด้วยซ้ำเพราะว่าเขาคิดว่าคนพวกนี้เนี่ย จะต้องฉลาดกว่าคนอื่น จะต้องมีความตระหนัก มีความแบบคิดค้นตั้งคำถามเกี่ยวกับเพศของตัวเองอยู่เสมอ นอกจากนั้นยังมีความเมตตามากกว่าคนอื่น เพราะว่าเนื่องจากตัวเองเกิดมาแปลกๆ ก็มีความเมตตาต่อคนที่แปลกๆเหมือนกัน คนอินเดียนจึงยกย่องว่าคนที่มีสองเพศเนี่ยควรจะได้รับตำแหน่งสำคัญ บางทีเขาก็จะให้เป็นหมอ บางทีเขาก็จะให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ คอยสื่อสารกับผีต่างๆ เพราะว่า มีพลังพิเศษ หลายๆ ครั้งเนี่ยคนที่มีสองเพศในวัฒนธรรมอินเดียนแดงเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนด้วยซ้ำอินเดียนแดงก็นับถือคนสองเพศอย่างนี้เรื่อยมา แล้วก็ยังให้สิทธิเสรีภาพ เขาบอกว่าผู้ชายที่ว่าอยากเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงได้ และผู้ชายเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยถ้าอยากแต่งงานก็สามารถที่จะแต่งงานกับอีเควควาโซหรือผู้ชายที่อยากเป็นหญิงได้ โดยที่ไม่สูญเสียเพศเดิมของตน ผู้ชายที่แต่งงานกับอีเควควาโซหรือชายที่อยากเป็นหญิงหรือตุ๊ดเนี่ยยังเป็นผู้ชายอยู่ยังไม่เสียเพศสภาพ ถ้าพูดว่าแต่งงานเสร็จแล้วแล้วเกิดเลิกกันหรือว่าคนหนึ่งตายเนี่ยไปแต่งงานใหม่ก็แต่งงานกับผู้หญิงได้ โดยที่ ไม่ถือว่าแบบเป็นคนรักร่วมเพศหรืออะไร มันไม่มีการสูญเสียเพศสภาพ เพราะว่าผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงก็คือผู้หญิง ผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชายก็คือผู้ชาย เขาให้สิทธิ์ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะ ในวัฒนธรรมอินเดียนแดงโบราณ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่หลายๆคนมองว่าแบบ diversity before it was cool ในศตวรรษที่ 17 แผ่นดินอังกฤษเป็นทุรยศ เกิดการชิงอำนาจกันระหว่างกลุ่มอำนาจเก่ากับกลุ่มอำนาจใหม่ กลุ่มอำนาจใหม่ซึ่งเป็นพวกที่ conservative เป็นพวกแบบอนุรักษ์นิยมหัวรุนแรง หรือเรียกว่าพวกพิวริแตนเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้ ก็เลยต้องพยายามอพยพหลบหนีมาอยู่อเมริกากันมาก พวกพิวริแตนเนี่ยพอมาอยู่อเมริกาปั๊บก็เจอพวกอินเดียนแดง แรก ๆ ก็เป็นมิตรกันดีกันแลกอาหารกัน แต่ว่าพอนานๆไปพวกพิวริแตนก็พบว่าชาวอินเดียนแดงเนี่ยมีพฤติกรรมรักร่วมเพศนี่นะซึ่งพิวริแตนเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นรายการเป็นคนอังกฤษโบราณ ก็มีความเกลียดชังอะไรที่มันไม่ใช่เพศชายกับหญิงมากๆ ก็เลยบอกว่าพวกอินเดียนแดงเนี่ยป่าเถื่อน ก็เลยต้องพยายามทำลาย ก็ปรากฏว่าพอฝรั่งเนี่ยยิ่งเข้ามายึดอเมริกาได้มากขึ้น ก็จะยิ่งแบบทำลายล้างอินเดียนแดงมากขึ้นแล้วยิ่งเหยียดคนสองเพศหรือสองวิญญาณมากขึ้น เดี๋ยวผมขออ่านเรื่องของคนสองวิญญาณที่มีชื่อเสียงให้ฟัง เป็นชาวอินเดียนแดงเผ่าโครชื่อว่าออสติสนะฮะเขาเกิดเป็นชายแต่ว่าเลือกที่จะทำหน้าที่ของทั้งสองเพศ ก็คือเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ นั่นก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับการยกย่องจากชาวเผ่าโคร ให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ทีนี้มันก็เกิดเรื่องก็คือในปี 1876 เนี่ยมีการค้นพบทองคำในเขตของอินเดียนเผ่าซู รัฐบาลอเมริกาเนี่ยก็ไปขอซื้อดินแดนของเผ่าซู เพราะว่ามันมีทองไปขอซื้อในราคาถูก เผ่าซูไม่ขายเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของบรรพชนของเขา ก็เลยสู้กัน พอสู้กันเนี่ยออสตินเนี่ยเลือกที่จะนำเผ่าโครไปช่วยรัฐบาลอเมริการบเพราะเก็งไว้แล้วว่ายังไงอเมริกากำลังมา เผ่าซูก็รบเก่งนะรบชนะอเมริกาหลายครั้ง แต่ว่าน้ำน้อยแพ้ไฟ ในที่สุดก็แพ้อเมริกา แล้วออสติสเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการสู้กับเผ่าซูนะเป็นคนที่แบบว่าไปฆ่าเผ่าซูได้เยอะ จนกระทั่งเขาได้ฉายาว่าตามมันฆ่ามัน แต่ว่าพออเมริกาเนี่ยยึดพื้นที่ของอินเดียนได้หมดแล้วอะก็ไม่ได้สำนึกบุญคุณเผ่าโครอะไร ก็จับเผ่าโครกับเผ่าซูเนี่ยก็ไปอยู่ในเขตกักกัน แล้วก็ให้แบบว่ามีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากนะฮะ ก็แบบนานๆส่งผ้าห่มที่ติดเชื้อไปให้แบบมันติดเชื้อตายกันเล่นอะไรอย่างเงี้ย ส่งอาหารไม่ดีไปให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้คุมที่ว่าปกครองเขตกักกันเนี่ยเห็นออสตินเป็นกระเทยก็ไปรังแกเขา แล้วออสตินเนี่ยก็ต้องเจ็บช้ำจากการถูกรังแกนะฮะออสตินเนี่ยก็ถูกบังคับให้ตัดผมแบบผู้ชาย เพราะว่าผู้คุมเนี่ยรับไม่ได้กับการที่เขาเป็นคนสองวิญญาณ แล้วก็ออสตินเนี่ยก็ถูกรังแกจนตายในปี 1929 เขาอ่ะเป็นหนึ่งในคนสองวิญญาณรุ่นสุดท้ายที่ต้องทนมองดูอัตลักษณ์ของตัวเองสูญหายไป เพราะว่าคนอินเดียในรุ่นหลังก็ไม่นับถือคริสต์แล้วก็มองว่าปู่ย่าของตัวเองที่ว่าเป็นกระเทยเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรที่มันผิดผีผิดจารีตไม่ดีไม่มีอารยธรรม ก็กลายเป็นแบบไม่เชื่อฟังปู่ย่า แล้วก็กลายเป็นว่าคนอินเดียก็ค่อยๆ กลายเป็นคนฝรั่งไป อย่างไรก็ตามยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีคนอินเดียหลายคนที่รื้อฟื้นวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ ในภาพนี้เป็นภาพของชาวอินเดียนในรัฐอาริโซนาชื่อว่าทิโมธีทวิกวอร์ดเขาเนี่ยได้ประวารณาตัวเองเป็นคนสองวิญญาณทำหน้าที่สืบประเพณีโบราณ ก็คือมีสองเพศแล้วก็ สืบทอดประเพณีโบราณของชาวอินเดียน ปัจจุบันคำว่า Two Spirit หรือคนสองวิญญาณ กลายเป็นคำคำหนึ่งที่ชาวรักร่วมเพศหรือ LGBTQ เนี่ยใช้ในการเรียกตัวเอง ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามนุษย์เราไม่ได้มีรสนิยมทางเพศแบบเดียวบางสังคมเช่นกรีกโบราณญี่ปุ่นโบราณ อินเดียนโบราณถึงกับมีการกำหนดว่าชายรักชายเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยซ้ำหากพวกเราแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เกิดเติบโตที่เมืองไทย แต่ย้อนเวลาไปเกิดเติบโตในกรีกโบราณญี่ปุ่นโบราณ อินเดียนโบราณ เราจะยังคิดว่าชายควรจะรักผู้หญิงอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเราจะถูกสอนให้เป็นเด็กดีของสังคมให้รักชายไปด้วยรสนิยมของคนในโลกเนี่ยไม่ได้มีแค่แบบเดียวอย่างเดียวมาตลอด สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามสังคมที่เราอยู่ มันจะดีขึ้นไหมถ้าเราเปลี่ยนจากการรังเกียจและดูถูกคนที่มีความคิดไม่เหมือนเรา ไปเป็นการเข้าอกเข้าใจเขาดีกับเขามากขึ้น พยายามที่จะอยู่กับเขาได้ดีขึ้น โลกของเราจะน่าอยู่มากขึ้นไหม ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยก็อยากให้ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะ ท่านใด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยก็ดี เพื่อให้ผมกับทีมงานมีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ มาให้ท่านดูมากยิ่งขึ้น หรือถ้าต่อไปใครมีไอเดียอะไร อยากให้ผมเอาเรื่องไหนมาลง ก็คอมเมนต์ลงมาได้เรื่อยๆนะครับ อ่านทุกอันครับ เม้นต์กวนตีนก็อ่านครับ